ครับหลังจากพักผ่อนกันมาทั้งคืนแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นกันที่วัดมหาธาตุจังหวัดเลยครับ ยังอยู่ในเขตจังหวัดเลยอยู่นะครับ
แก่ปิยชนคนที่รักทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลและนานเทอญ
วิภูคะเลอติเสเกสาปะปุ
ถ้าขึ้นเที่ยวแล้วมีคนแบกไม่ใช่หามนะเรียกแบก
ใช่ใช่
ก็เรียกว่าแบก
ครับระหว่างการเดินทางก็เจอขบวนแห่นาคีที่แตกต่างไปจากทางบ้านเรา
แต่นี่เขาไม่ม มีที่นอนมีอะไรให้กางมุ้งมี
ครับเดินทางกันมาถึงวัดอินทราราม สังเกตนะครับว่าในแต่ละวัดจะมีรังผึ้งหลวงเปล่าๆนะมาถวายอยู่ที่วัดกันเป็นจำนวนมากทีเดียว
power ทำงานหน่อยนะ
ในช่วงของการเดินทางครับรถของสมาชิกเราท่านหนึ่งก็เจอปัญหากับพวงมาลัย power นะครับ ก็รั่วขึ้นมาก็จะต้องทำการแก้ไขกันพักหนึ่ง
แดง แดง
สู้ตายค่ะสู้
ตังฝากกันบ้างเหรอ อันนี้ต้องทำแล้ว
ครับแล้วก็เดินทางกันต่อไปครับสำหรับรถเพื่อนสมาชิกที่ประสบปัญหาก็ต้องเดินทางเข้าไปที่ตัวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพื่อไปทำการซ่อมแซม เดินทางกันมาถึงวัดเนรมิตวิปัสสนา ครับเป็นวัดที่ มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง มูลค่าการก่อสร้างโบสถ์ทราบมาว่า 200 กว่าล้านบาท รูปแบบขององค์หลวงพ่อพระประธานในโบสถ์ก็คล้ายๆกับทางพระพุทธชินราชนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มยังภันเต เอตัง ปัทีปยุคัง
ครับแล้วก็เดินทางกันต่อไปครับ หลังจากที่ออกเดินทางกันมา เข้าเขตจังหวัดพิษณุโลกที่วัดหัวนาแล้วนะครับ ก็ได้เวลาพักกลางวันโดยกลุ่มแม่บ้านของเราก็ ไม่ใช่เสียงซับหมูนะครับ
เจาะลึก
จากมือก็หาย
ครัว
ครับผมยังจำได้ดีครับข้าวผัดอร่อยมากผมทานต้องทานทั้งสองจานครับ แล้วก็สมาชิกบางท่านที่รับประทานอาหารอิ่มแล้วก็ขึ้นมาถวายเทียนให้กับหลวงพ่อ แล้วก็เดินทางกันต่อไปครับ กำลังเดินทางเข้ามาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ในภาพนี้ก็เป็นแยกที่มีป้ายบอกเส้นทางไปแหมไม่รู้จะตั้งไว้ทำไมนะครับ เป็นพันกิโล และก็เดินทางกันมาถึงจุดพักแรมที่สวนน้ำแรมนะครับ บรรยากาศนั้นอยู่บนเนินมีธารน้ำมีน้ำตกครับบรรยากาศดีดีมากทีเดียวครับ บรรยากาศดีมากทีเดียวครับแหมแต่เสียอย่างเดียวนะครับ เช้าขึ้นมานี่สมาชิกบ่นกันหลายท่านทีเดียวว่าอะไรก็ดีนะฮะมีปัญหาเรื่องน้ำประปาไม่ไหลนะครับ